ฮะ มีแต่ซองสีชมพู อยากได้ซองสีขาว ทำไง อุปกรณ์ กระดาษ A4 กาว กรรไกร ปากกา แกะเอาแบบเลยเจ้า แกะเอาแบบนะคะ นี่ เราได้แพทเทิร์นแล้ว ได้แบบแล้ว แล้วเราก็เอามาทาบตรงนี้ หามุม เอาปากกาวาดต๋ามแบบนี่เลยนะเจ้า ต๋ามรูปทรงของอันเก่าเปิ้นนะเจ้า วาดต๋ามแบบเก่าเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดกระดาษให้ตามรอยปากกาค่ะ ตัดให้เป็นแบบ เหมือนแบบต้นฉบับเลยนะคะ
นี่ ได้แบบเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วเราก็จะได้แบบนี้ เอามาซ้อนกันค่ะ ซ้อนแบบให้สนิทเลย เสร็จแล้วก็พับตามรูปเดิมนะคะ
โอเค แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ทากาวบริเวณนี้
ทากาวบริเวณขอบนะคะ แล้วเอาติดกันเนาะ นี่เอาติดกันเป็นรูปซองเลย
นี่ กันเป๊ะ
เสร็จแล้วค่ะ ได้รูปซองอย่างสวยงามนะคะ เหมือนต้นฉบับเลย คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โอเค